16 มีนาคม 2564 18 นาฬิกาเศษแล้ว ที่พุทธอุทยานสมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญ กาญจนบุรี ผู้มีบุญวาสนายังคงตกแต่ง ส่วนที่เป็นพระเศียรของสมเด็จองค์ปฐม ด้านบนนั้นคุณปรเมศพงษ์ไพบูลย์หรือคุณโหนก และคุณประภัสราพงษ์ไพบูลย์และก็รองออสพันตำรวจโทหญิงชนิดาชื่นสมบัติ ได้เติบตกแต่งเสริมส่วนที่เป็น พระเศียร เพื่อให้ดูงดงามสมส่วนยิ่งขึ้น บุญนี้เป็นบุญใหญ่มีฤทธิ์มาก ไม่เป็นสาธารณะแก่ใครๆ เพราะสมเด็จองค์ปฐมนี้จะเป็นองค์ต้นแบบที่จะนำไปสร้างสมเด็จองค์ปฐม หน้าตัก 16 ศอกประดับรัตนชาติทั้งองค์ นั้นขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา และท่านทั้งหลายที่มีส่วนแห่งบุญนี้ จงอนุโมทนาอธิษฐานจิตเอาตามปรารถนาเถิด ภายในมหาศาลาบารมี 30 ทัศ ที่พุทธอุทยาน สมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญนี่แบบพิมพ์ 10 ศอกที่เราใช้สร้างสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจะเรียง ตามลำดับ ด้านหลังสมเด็จองค์ปฐม รวมจะเป็น 9 พระองค์ที่อุทยานแห่งนี้ ศาลามหาบารมี 30 ทัศ หรือศาลาธนูศิลป์ลิ้มทอง ผู้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างพุทธเจ้า 28 พระองค์ บุญนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมีจำนวนมากกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าทุกองค์จะต้องเสด็จมาอนุโมทนาสาธุการ ตามที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานวัดท่าซุงกล่าวไว้ หน้าตัก 16 ศอกประดับรัตนชาติด้วยหยก หยกเขียวหยกแดง หยกน้ำผึ้ง หยกไคเดเลียน หยกสีม่วงหยกสีดำ ซึ่งหายากตามลำดับ พร้อมด้วย พลอย พญานาคจากแม่น้ำโขง และแก้วรัตนชาติ แก้วมณีรัตนะแก้วชาตรีของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่สร้างไว้ เมื่อถวายร.5 เมื่อครั้งขึ้นครองราชย์ 2411 ซึ่งได้มาโดย ปาฏิหาริย์จะนำมาใช้เป็นส่วนในการ ประดับรัตนชาติ สาธุสาธุขอทุกท่านโมทนามีส่วนแห่งบุญนี้โดยทั่วกันเทอญ
ตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา